สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเต้ยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาดูฟังเล่นเกมกันนะครับ ครับ หน้าจอแตกครับไม่ค่อยเห็นเลยครับ
ที่หนาบัวที่หนาเบ๊
เยียบ ขอเล่นนะครับขอเล่น
บัวครับบัวน้ำว่าขับรถไป
เชื่อเขากินเยอะเกินไปนะครับ แป๊บเดียวนะครับตัดต่อ ครับเรามาต่อกันนะครับ ดูต่อครับ
เนี่ย ถ้าเขาหลุด
โอ้เชี่ย
แต่
ทำไมครับ โอ
เขาเห็น
้
อย่าดูหน้าน้องมันนะครับนี่ไงครับหน้าน้องมันครับ
อ้าว
เลย
สวัสดีครับ โอ้ สวัสดี
เอาเลยยิงแล้วครับยิงแล้วครับ โอ้โหยิงแล้วยิงแล้วโอ้แตกไปแล้วครับ
ได้ไปแล้ว
แป๊บเดียว วันนี้นะครับวันจันทร์นะครับ วันที่27นะครับกรกฎาคม2558นะครับ พวกหอประชุมนี่ก็เสร็จแล้วครับ เราก็เล่นบอลนะครับ สุ่มนะครับสุ่ม
สองคันเลยครับสองคันเลย
ไม่เปลี่ยนเกมหรอครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับแตกแล้วครับคันหนึ่งครับ แซงครับแซงครับโอ้โห แตกไปแล้วอ้าว
โอ้ย
โอ้
โอเคครับมีคนกวนนะครับ
พี่สาว
เดี๋ยวขอเตะปากเดี๋ยว ตัวเชี่ยอะไรวะ ตัวเหี้ยอะไรวะ เชี่ยมา นี่คือตอนที่1ครับ
ป้าให้กินมาว่าเบิร์ด เกียงไม่ใช่ไหม
แทรกเข้าไปครับแทรกเข้าไป
ครับ ไม่เก็บอย่างเมามันนะครับ
ก็สิ่งอย่างเดียวครับ โอ้เบรก
แต่การพิเศษนะครับเนี่ย
เบอร์ต่ำครับ
เดี๋ยวโรงเรียนครับ
ไปอีกคันหนึ่งครับวิ่งครับ
กูเคยเลี้ยงงูขี่จี
อีกคันหนึ่งหายครับ เจอแล้วครับ
เดี๋ยวพักสักครู่นะครับ